สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ จะมา สอนลง mod อะไรวะ สอนลง mod รถนะครับ และ mod รวมด้วย mod คนด้วย ขั้นแรกผมจะมา สอนทำ mod รถนะครับ เดี๋ยวนะเปิด Wi-Fi ทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย เกมนี้ไม่ได้ใช้เน็ต เอ้าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ขั้นแรกครับ ให้เราไปที่ทีมนะครับ และทีมว่า 999 ครับ 1999 และเราก็ทีม 0 5 ตัวนะครับ มันก็จะออกมา 5 ตัวนะครับ พิมพ์ให้ถึงแต่ 5 ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ถึง 6 ตัวนะครับ ถ้าเลย 6 ตัวมันจะไม่ติดนะครับ ขั้นแรกรถนะครับ ทีนี้ 1999 เหมือนเดิมครับ และเราก็ พิมพ์ ขั้นแรกผมจะสอนทำรถบิ๊กไบค์นะครับ 1111 แบบนี้นะครับ แล้วเราก็โทรนะครับ
14ตัวครับ
เออใช่ ครับ มันจะมีรถบิ๊กไบค์แรกเป็นรถยนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ
Business here, cabrón.
แต่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเลข2 4 ตัวนะครับ ครับ ครับก็ได้รถมาแล้วนะครับ ยังไงครับ
รถสปอร์ต
จริงครับผมเอารถกันไหนดี โอ้ย เอาอะไรนะ
รถสปอร์ตบ่มีติ บ่มี รถสปอร์ตบ่มีทุกคน
โอเค ให้ผมเอารถอะไร เดี๋ยว
ขับเป็น10 ล้อเป็นร้อย
ก่อนที่จะ จบคลิปผมจะสอนทำบั๊กให้ก่อนนะครับ บั๊กก็คือรถจะขับให้เองนั่นเองนะครับอ้าวชนชาวบ้านไม่เป็นไรเลย อ๋อล้มไปดิล้มไปหนึ่งตัวครับ
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัย
โอเคใช่ก่อน โอ้ย โอเคนะ แรกครับให้เรานะครับรถบิ๊กไบค์นะครับไปชนกับรถนะครับ รถยนต์นะครับ และมันจะสลับกันนะครับดูครับมีสองรถให้ขับนะครับ ให้เราเอารถ
แล้วก็กดเข้าไป
โอเคนะครับ เอ้ยใครวะเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่
<laughs> วันเนี้ย
อ้าวรถไปไหนนู่นน่ะ
เอาเบี้ยวแขนเบี้ยวกู
เฮ้ยรถมาขับกันเลย แข่งกันไหม
เบี้ยวเบี้ยว
แข่งกันไหม
แขนเบี้ยวก็เป็นนั่นเอาหีครับ
ผีขับให้นะครับ
รถเบียร์ก็คือเป็นทหารนะเบียร์
ดูผีขับให้เอ้าคันนั้นมันไปทำอะไร
เบียร์รถเบียร์ก็เป็นทหาร
ไม่รู้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแขนเบี้ยวแขนเบี้ยว โคตรเหี้ยเลย
ดึงมา ดึงมา ค่อยกดตกไป โอเคนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ วิธีแต่บั๊กในเกมนะครับ โอเค ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย และ อ้าว ปิด